วันนี้อาจจะอาจจะทำแบบให้หลายๆคนผิดหวังนะคะทั้งๆที่แค่โดนนอกใจมันก็เจ็บปวดมากพอแล้วป่ะ ยังต้องไปหาหลักฐานมาสู้อีก ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่มีความผิด แล้วเด็กตัวเล็กๆเขามีความผิดอะไร
เมาฉ่ำยำบันเทิง น้ำตาเมียหลวงทำเอากิ๊กรุ่งนภากลั้นน้ำตาไม่อยู่ ออกมาร้องไห้ปล่อยโฮอย่างหนักหลังศาลชั้นต้นตัดสินให้แพ้คดีเมียน้อย พร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกิ๊กกันเลยค่ะ
วันนี้อาจจะ
อย่าว่า
อาจจะทำแบบให้หลายๆคนผิดหวังนะคะ แต่แต่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าแบบ แม่ก็สู้เต็มที่แล้วอะเออ แล้วก็ ไม่ต้องโทษพี่เก่งนะเพราะ
พี่เก่งก็ทำเต็มที่
พี่เก่งก็สู้เต็มที่แล้ว เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้จบแค่ตรงนี้เพราะว่าเรายังจะไปต่ออีกอยู่มันมีทั้งหมดสามศาลนะทุกคนศาลเบื้องต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ก็ลองดูว่า เคสฟ้องชู้เนี่ยมันจะไปถึงขั้นศาลฎีกาปะ
ใช่
แต่ว่า มัน มันไม่ใช่ร้องไห้เพราะว่าเราเราผิดหวังหรืออะไรหรอกแต่มัน มีความรู้สึกว่า <laughs> มันโอเคหรอแบบนี้ ใช่ไหม เราเต็มที่แล้ว แล้วเราก็มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างของเราคือแบบ เราก็ว่าเราแน่นพอ ใช่ แต่มันยังไม่พอ กฎหมายยังทำอะไรคุณไม่ได้ แต่คุณเชื่อเถอะ กฎแห่งกรรมมันอีกไม่นานหรอก เพราะด้วยความที่ก่อนที่เราจะฟ้องนะ ครั้งแรกเราไม่คิดจะฟ้อง
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นการฟ้องหลังหย่าแต่ถามว่าก่อนหย่า แม่เก็บหลักฐานมากพอไหม ก็ถือว่า พอสมควร นะคะ คำว่าพอคือ หญิงที่เรียกเขาว่าชู้เนี่ย เขาจะต้องอยู่กินด้วยกัน จะต้องอยู่กินด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน ทุกวัน เลี้ยงดู เชิดชู เหมือนภรรยาอีกคนหนึ่ง พวกนี้ต้องหาให้ชัดเจน แล้วก็การแสดงออกต่อที่สาธารณะและบุคคลที่สาม ต้องเอาพยานเหล่านั้นมา แม่ก็เอามานะ เอามา ก็ยังไม่พอ ทั้งๆที่แค่โดนนอกใจมันก็เจ็บปวดมากพอแล้วป่ะ ยังต้องไปหาหลักฐานมาสู้อีก เป็นผู้หญิงธรรมดาแหละแต่ ถึงจะไม่มีเกียรติอะแต่มันก็ต้อง มีศักดิ์ศรีจริงไหม
แถมช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดนะคะ ด้านกิ๊กรุ่งนภาเนี่ยก็ฝากสารถึงเมียน้อยหลังชนะคดีในศาลชั้นต้นแบบสุดจี๊ดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ
แต่คุณอย่าเพิ่งชะล่าใจหรืออย่าเพิ่งละเลงว่าคุณชนะนะ ฉันไม่ได้แพ้แล้วคุณก็ไม่ได้ชนะด้วย คุณก็รอดู ว่ามันจะไปถึงขั้นไหน แล้วถ้า ถ้ากิ๊กถามกลับไปแล้วว่า แล้วเด็กชายตัวเล็กๆ เขาผิดอะไร ทำไมเขาถึงโดนลงโทษ โดยที่เขาถูกแย่งพ่อไป เขาถูกแย่งความอบอุ่นบางส่วนที่ควรเป็นของเขาเขาถูกชิงมันไป โดยที่เขาไม่ได้รับในส่วน นั้นเลย เป็นระยะเวลาแบบครึ่งปี ที่พ่อทิ้งเขาไป ไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่มีความผิด แล้วเด็กตัวเล็กๆสามขวบเนี่ย เขามี ความผิดอะไร เขาได้รับความยุติธรรมตรงไหน ไม่ต้องเชิดหลอกและไม่ต้องละเลง เพราะว่าฉันยังไม่แพ้ ศาลไม่ได้มีชั้นเดียว
เรียกว่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นความในใจของเมียหลวงอย่างกิ๊กรุ่งนภาหลังศาลชั้นต้นตัดสินให้แพ้คดีชู้หรือว่าเมียน้อยค่ะ แล้วคดีที่กิ๊กฟ้องชู้จะจบลงอย่างไรนะคะ งานนี้ก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ